เรียนคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนา โนหลักหมื่น ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนแจ้ห่มวิทยา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลังจากที่ดิฉันสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ในปี 2552 ด้วยทุนโครงการการส่งเสริมการผลิตครูผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สควค ดิฉันได้รับการแต่งตั้งให้บรรจุรับราชการที่โรงเรียนแจ้ห่มวิทยาในตำแหน่งครูผู้ช่วย และได้ทำการสอนในรายวิชาภาษา C วิชากล่องสมองกล วิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ วิชาวิทยาการคำนวณ วิชาออกแบบและเทคโนโลยี วิชาคณิตศาสตร์สำหรับคอมพิวเตอร์ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ตลอดระยะเวลากว่า 13 ปีที่ทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนแจ้ห่มวิทยา เป็นการสั่งสมบ่มเพาะจิตวิญญาณความเป็นครูวันแล้ววันเล่า จนเกิดความรักความผูกพัน อยากเห็นการเติบโตที่งดงามของสถานศึกษา และผู้คนที่ดำเนินชีวิตในสถานที่แห่งนี้ จึงไม่เคยที่จะทำงานครูให้แล้วเสร็จไปทีละวัน แต่กลับมีแรงขับที่จะทำให้เป็นผู้ลงมือพัฒนาศักยภาพเยาวชนคนแจ้ห่มให้มีคุณภาพที่ดี โดยการทุ่มเทให้กับงานสอน พยายามค้นหาคำตอบของคำถาม หรือปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากการสอนในทุกๆ ชั่วโมง ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะนำเด็กๆ ไปสู่การค้นพบศักยภาพตัวเองได้ ความรู้ที่มีของครูอาจจะยังไม่เพียงพอ จึงได้หาวิธีนำตัวเองออกไปหาความรู้จากข้างนอกโรงเรียน ด้วยการพัฒนาตนเอง การเข้าร่วมโครงการนำเสนอผลงานวิชาการ The Educator Thailand ประจำปี 2564 จัดโดย AIS จนได้รับรางวัลครูผู้นำสื่อนวัตกรรม ด้านการเรียนการสอนระดับประเทศ เข้าร่วมทีมวิจัย หัวข้อพัฒนารูปแบบการบริหารวิชาการ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยการบริการสังคม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เพื่อนำมาพัฒนาการบริหารงานวิชาการของโรงเรียน อีกทั้งยังทำหน้าที่วิทยากรในการให้ความรู้แก่เพื่อนครู ในหัวข้อการวิจัยและพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 ด้วยโครงงานเทคโนโลยี ในงาน Thailand Education Technology Expo 2021 งานแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ณ ไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร วิทยากรการอบรมหลักสูตร อบรมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง การที่ได้ออกไปช่วยเหลือให้ความรู้แก่เพื่อนครู ทำให้ดิฉันเกิดทักษะความชำนาญในการจัดการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยี และเมื่อนำความรู้มาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์แล้ว ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนรู้ที่ดีขึ้น อีกทั้งยังสามารถนำสิ่งที่ตกผลึกจากชั้นเรียนไปแข่งขันในเวทีต่างๆ จนได้รับรางวัลมากมาย อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การแข่งขัน NCU Mobile App ครั้งที่ 3 รางวัลเหรียญเงิน การประกวดโครงงานประเภทการนำเสนอแบบบรรยายเป็นภาษาไทย สาขาเทคโนโลยี โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม กลุ่มเครือข่ายภาคเหนือตอนบน นอกจากนี้แล้ว ยังนำนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้ และผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน ไปเผยแพร่ สร้างคุณประโยชน์ให้กับวงการการศึกษา ให้เกิดแก่เพื่อนครู จนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลดีเยี่ยม การประกวดคลิปวิดีโอสื่อการสอน และเทคนิคการสอน ตามโครงการพัฒนาเครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคเหนือ ประจำปี 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง การประกวดผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice สื่อและนวัตกรรมในระบบออนไลน์ ปี 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ประเภทสื่อการเรียนรู้ผ่านเว็บ WBI ประจำปีการศึกษา 2563 และยังได้รับคัดเลือกให้เป็น Container Teacher หลักสูตรวิทยาการคำนวณ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 35 หลังจากที่ค้นพบว่าการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ทำให้สามารถพัฒนานักเรียนได้ จึงได้พยายามคิดค้นพัฒนานวัตกรรมใหม่อยู่ตลอดเวลา จนวันหนึ่งได้พบเห็นนักเรียนนั่งล้อมวงเล่นเกมอูโน่ จึงได้สังเกตการณ์พบว่านักเรียนมีความสนุกสนานเฮฮา ทำให้เกิดไอเดียที่จะนำเกมอูโน่มาผนวกเข้ากับความรู้ในห้องเรียน เมื่อนำเกมอูโน่โลจิกไปทดลองใช้กับนักเรียนที่เรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ พบว่าการใช้นวัตกรรมนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนร้อยละ 70 ขึ้นไป มีจำนวน 77 คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 80.21 และหลังจากนั้นได้นำนวัตกรรมไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนครู โดยนำไปเผยแพร่ในกิจกรรมการประกวด ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice สื่อและนวัตกรรมในระบบออนไลน์ ปีการศึกษา 2564 จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปางลำพูน ไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายของนักเรียนจะเป็นอย่างไร แต่เรามีความเชื่อว่าครูไม่ได้ใช้แค่ความรู้ ความศรัทธา บ่มเพาะคุณงามความดี เพื่อสร้างคนที่มีคุณภาพให้กับประเทศชาติ ดังพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้ที่เป็นครูอาจารย์นั้น ใช่ว่าจะมีความรู้ในทางวิชาการ และในทางการสอนเท่านั้นก็หาไม่ จะต้องรู้จักอบรมเด็กทั้งในด้านศีลธรรม จรรยา วัฒนธรรม รวมทั้งความสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่ด้วย ขอขอบพระคุณค่ะ